รักษ์ไทยแคมป์ เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อีกหนึ่งที่ที่ FC ถ้าเดินทางมาที่รักไทยจะต้องมาที่นี่นะคะ บรรยากาศนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆ เนี่ยค่ะ ดีมากๆเลย ที่พักมีพร้อม มีกาแฟพร้อมนะคะ ถ้า FC เดินทางมาเนี่ย ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลย ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณตอนเช้าเวลาประมาณ9โมงนะคะ ตอนนี้น่าจะ9โมงเดี๋ยวดูก่อน 9โมงครึ่ง อากาศตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 24 องศาแค่นั้นเองนะคะ แอดมาตั้งแต่เมื่อคืน แต่เมื่อคืนแอดไม่ได้พักที่นี่ แอดไปพักที่ภูข้าวฟ่าง สวนข้าวตูค่ะ เนี่ยค่ะ แอดพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่นี่เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก บอกได้เลยถ้าไม่ติดธุระจะนอนอีกหนึ่งคืนนะคะ นี่เลย พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ มันธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีที่เดินนะคะ เดินลงไปข้างล่างเลยค่ะ ชมวิวข้างล่างได้อีกนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวแอดพาไปชมข้างล่างนะ พาไปชมข้างล่างดูบรรยากาศกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ มีทางเดิน ที่นี่เปิดที่ใหม่นะ ที่ใหม่ค่ะ เอาเขาให้ลงไปไหมเนี่ย พื้นที่ส่วนตัวสำหรับลูกค้าที่เข้าพักเท่านั้นโอเค เขาไม่ให้เข้านะคะเพื่อนๆ ก็ได้แค่นี้ แอดไม่ได้พักที่นี่ไง เพราะฉะนั้นแอดไม่สามารถที่จะลงไปพา FC มาชมบรรยากาศด้านล่างได้เท่านี้ค่ะ อุ้ยหมาน่ารักจังเลย <laughs> อะไร มาชมอะไรกันคะ ทำไมหนูน่ารักจัง <laughs> อะไรลูก น่ะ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 หนูเป็นอะไรที่หลังเป็นอะไรครับ เป็นอะไรที่หลังเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ เป็นอะไรบอกแม่กันเนาะ บอกแม่กันนะ ไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มีหมาน่ารักน่ารัก ตัวหนึ่งเอ๊ะ no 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 เพราะว่าหมาเนี่ยไม่รู้จักกันน่ะ ก็ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าเล่น กลัวจะกัด เพราะกัดแล้วมันยุ่งค่ะ ต้องพาไป ต้องหาหมอ ต้องฉีดยาอะไรทำนองนั้น โอเคนะคะ สถานที่บรรยากาศดีแน่นอนค่ะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มีกาแฟสด สุดยอด เนี่ยค่ะ ลมพัดวิววิว เนี่ยค่ะ เปิดเพลงไม่สามารถที่จะ เข้าใกล้ได้เลย แอดซูมนะ แอดซูมให้ดูใกล้ๆ เป็นหลังๆเลยนะคะ รักไทยแคมป์รีสอร์ท เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ถ้า FC แฟนคลับสนใจที่จะมาพักที่นี่ก็สะดวกดีค่ะ อากาศ แบบนี้ตลอดทั้งปี กลางคืนหนาวตอนเช้าเย็น นะคะ ที่ถ่ายตรงนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ยังสวยเลยนะคะ โอเคค่ะ ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ